สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ พอดีเมื่อสักครู่ไปดูทุเรียนแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย แวะมาดูต้นผักหวานนะครับที่มาเพาะมาปลูกลงแปลงให้ชมกันนะครับผม หลังจากที่ทำคลิปไปตั้งแต่ได้ ลูกสุกนะครับของผักหวานป่ามานะครับ แล้วก็เอามาขยี้ นะครับ เอาเนื้อผักหวานป่าออก แล้วก็เอาผึ่งลม นะครับ จากนั้นก็เอาไปเพาะ จน เป็นถั่วงอกนะครับ แล้วก็เอามาปลูกลงแปลงนะครับ ตรงนี้ผมก็ ปลูกใกล้กับต้นผักอีลอกนะครับผม สองเม็ดนะครับสองต้นวันนั้นที่เอามาเพาะให้ชมกันนะครับผมเพาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มแตกยอดแตกไปแล้วนะครับ แต่ว่า ต้นหนึ่งต้นนี้มีเหมือนกับว่ามีรอย มีรอย แมลงมากัดนะครับ ขาดแล้วนะครับนี่ครับ อีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆกัน นะครับ คือก็จะเป็นพวกมดพวก จิ้งหรีดนะครับมากินนะครับนี่ครับก็จะมีตอก็จะเริ่ม เดี๋ยวก็แตกยอดใหม่นะครับผม เม็ดนี้นะครับที่ผมปลูกไว้สองเม็ดนะครับผักหวานป่าตัวนี้โตนะครับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ วันนั้นทำเป็นถั่วงอกแล้วเอามาปลูกตรงนี้ให้ชมกันนะครับ ก็ไม่ได้มารดน้ำเลยนะครับผม ที่นี่นะครับ ปลูกเสร็จก็ปล่อยไว้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็มีการ เพาะเป็นต้นอีลอกนะครับนี่ครับอีลอก เอาเม็ดอีลอกมาก้านะครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นใบอีลอกนะครับนี่ครับ ใบออก เรียวๆหน่อยนะครับต้นอีลอก อันนี้ก็ต้น อีลอกนะครับไม่รู้อีลอกเล็กอีลอกใหญ่นะครับ พอดีให้ หลานๆเอามาให้นะครับ ก็เลยเอา มาลองเพาะดูนะครับ นี่ครับ ก็มาชมการ งอกของผักหวานถ้าเราปลูกแบบนี้นะครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์การรอดก็จะสูงนะครับ ผมคือทำเป็นถั่วงอกก่อน นะครับ แล้วค่อยเอามาลงหลุมปลูกนะครับ แล้วก็ต้นก็จะแข็งแรงด้วยนะครับ ผม รากก็จะลึกตรงนี้จะตายยากนะครับพอเราปลูกลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่ากว่าที่เขาจะมียอดออกมารากเขาจะแทงลงไปลึกมากนะครับ ผม เท่าที่ผมอ่านเจอหรือว่าดูที่เขามีการ แนะนำวิธีการปลูกนะครับ นี่ครับอีลอกนะครับ ก็เพาะอีลอกไว้เยอะอยู่นะครับผม กะว่าเอาไว้กินเองเพราะตัวเองชอบนะครับ แล้วก็มีฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนี้เป็น ต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองในสวนผมนะครับ ผมไม่ได้เพาะนะครับ อย่างนี้นะครับ ฟ้าทลายโจร นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็ฟ้าทลายโจรนะครับ ดอกก็ขาวนะครับ อันนี้ ก็เป็นอีลอกกำลัง แตกยอดนะครับ อีลอกเล็ก นะครับ ครับตรงนี้ก็คืออยากจะทดลองดูนะครับในเรื่องของ การนำ เม็ดผักหวานที่สุกแล้วมาเพาะเองลองดูนะครับ ปกติเคยซื้อแต่เขานะครับที่เขามีการตากแล้วแล้วก็เคลือบ ยาป้องกันเชื้อราที่เป็นเม็ดสีชมพูนะครับมา มาก้านะครับ ก็จะได้นี่ครับ อันนี้ก็คือซื้อเม็ดจากเขามาเม็ดละบาทหรือว่าสองบาทนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ ก็งอกดีนะครับ ผมอย่างนี้ก็งอกดี ต้นนี้ผมปลูกได้สามปีนะครับผม นี่ครับ เพิ่งจะงอกเพิ่งจะแตกยอดดีเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าต้นอยู่ข้างๆต้นกาแฟนี้ก็อายุเท่ากันนะครับตัวนี้สูงแล้วนะครับ อันนี้ก็ผักหวานเช่นกันสามปีเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้ น่าจะ ร้อยเซนแล้วนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ชมนะครับ ผมวิธีการ ปลูกต้นผักหวานนะครับ โดยการทำให้เป็นถั่วงอกก่อนนะครับ ผมทำเองตั้งแต่ อ่าเป็น ผักหวานนะครับ ที่เก็บเมล็ดสุกๆมานะครับ ผม มาทำการ ล้างเองนะครับ ผมขัดเนื้อออกเองแล้วก็ตากลมเอง นะครับ แล้วก็ทำเป็นถั่วงอกเอง เอามาลงหลุมปลูกเองนะครับ ได้สองเม็ดนะครับ ผมตอนนั้นนะครับ ที่จะมาปลูกให้ชมกันนะครับ ถ้าดู คลิปเก่าก็จะมีสองเม็ดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นหนึ่งที่ถูกแมลงกัดนะครับ ผมขาดนะครับ อีกต้นหนึ่งก็สูง นะครับแล้วเราก็มาดูว่า ต้นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะได้กินไหมนะครับ หรือว่าเจริญเติบโตดีหรือเปล่าปีหนึ่งจะ ให้ยอดสูงแค่ไหนนะครับ แล้วเราค่อยมา ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายาม อัพให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ การปลูกทุเรียนแบบกล้าเม็ด นะครับ โดยการทำเป็นถั่วงอกก่อนนะครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นกาแฟนะครับผม เม็ดกาแฟไม่ได้เก็บเลยนะครับ เม็ดกาแฟ อาราบิก้านะครับ ก็แห้งนะครับ แล้วก็ ชะพู นะครับ นานๆได้มีสัญญาณ อินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ ให้ชมบรรยากาศหน่อย ข้างบนเป็นต้นสตอนะครับ มะพร้าวน้ำหอม ตรงนี้ว่าจะทำไว้เป็น เป็นสวนครัวนะครับผม มีชะพู มีมะพร้าว มีพริก นะครับ แล้วก็มีผักกระโดน ครับ ผักหวาน ผักหวานได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบต้นนะครับผม คิดว่า ถ้าเราเอาไว้กินในครอบครัวก็พอ พอได้กินนะครับผม สามารถที่จะ เอาไว้กินในครอบครัวเราได้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ ท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แต่ถ้ามีการอัปเดตในสวนอะไรบ้างนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ